สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ดิฉัน นางสาวศิริยากร กิตติศรีวรพันธ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาววัชรีเสมคำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม เข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เพื่อรายงานตัวเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ พร้อมทั้งรับมอบแนวทางการปฏิบัติงาน และรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากผู้บังคับบัญชา ณ ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม จัดประชุมสำนักงาน ครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ตามแผนปฏิบัติงานในปีงบประมาณที่ผ่านมา พร้อมทั้งติดตามแผนการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด และค่าเป้าหมายของผู้บริหารกรม ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมมรุขานคร ชั้นสอง อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม ต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการจังหวัดนครพนม ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมพระธาตุพนม ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ เพื่อหารือข้อราชการติดตามผลการดำเนินการในรอบเดือนที่ผ่านมา แจ้งนโยบายเร่งด่วนสำคัญของรัฐบาล ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน ก่อผลสัมฤทธิ์สูงสุดในการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ในการนี้นางสาววัชรีเสมคำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรพัฒน์ ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมดังกล่าว เวลาต่อมา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายปรัชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครพนม เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ของหน่วยงานปฏิบัติ ต่อมาเวลา สิบห้า นาฬิกา ประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดนครพนม เพื่อรับทราบรายงานสถิติคดีอาญา ผลการจับกุมคดีสำคัญ และคดีที่น่าสนใจในพื้นที่ ณ ห้องประชุมพระธาตุพนม ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ ในการนี้ นางสาววัชรีเสมคำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมดังกล่าว ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา นายวรวิทย์ พิมพนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความผาสุกของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ณ วัดน้อยโพคำ ตำบลหนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ในการนี้ นางสาววัชรีเสมคำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมพิธีดังกล่าว ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นางสาววัชรีเสมคำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ เพิ่มทักษะแรงงานอิสระ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพิ่มเติมโอกาสในการประกอบอาชีพ และตรวจติดตามงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบ ให้สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะบุคคล ในการประกอบอาชีพ หลักสูตรการเชื่อมประกอบผลิตภัณฑ์ และหลักสูตรปูกระเบื้องเคลือบ ณ เขตพื้นที่อำเภอเรณูนคร และอำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม โดยมีนายอารี ไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมกันนี้ นางสาววัชรีเสมคำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นายอเนกกุลพ่วง นิติกรชำนาญการ และนายกฤษดาสุภา นักวิชาการแรงงาน จัดนิทรรศการให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงาน และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้กับแรงงานอิสระที่มาร่วมโครงการ เพิ่มทักษะแรงงานอิสระ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพิ่มเติม โอกาสในการประกอบอาชีพ และร่วมให้การต้อนรับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะ ในการตรวจติดตามการดำเนินงานการฝึกอบรมดังกล่าว ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเรณูนคร และหอประชุมสหกรณ์การเกษตร เพื่อเพิ่มผลิตผล ตำบลหนองฮี อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์ข่าวประจำสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะ